ล้ำหน้าโชว์
AIS ห้าจี เดินหน้าร่วมฟื้นฟูประเทศไทย กระตุ้นเศรษฐกิจและการจับจ่าย จัดงาน Virtual Expo แนวใหม่ ครั้งแรกในประเทศไทย นี่คืองาน AIS ห้าจี Thailand Virtual Expo มหกรรมสินค้าไอที อาหารและไลฟ์สไตล์ บนโลกออนไลน์เสมือนจริง ใหญ่ที่สุดครั้งแรกในประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยี วี อาร์ Virtual Reality และ ห้าจี สุดล้ำ ในรูปแบบภาพและเสียงแบบ Interactive สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง มอบประสบการณ์การช้อปปิ้งที่แปลกใหม่เหมือนเดินอยู่ในงาน Expo จริงๆ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
สนับสนุนโดย AIS เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมพาทัวร์นะครับเข้าชมงาน AIS Thailand Virtual Expo นะครับการเข้าชมงาน Expo ครั้งนี้จะชมได้ สอง รูปแบบด้วยกันนะครับโดยผ่านทางหน้าเว็บไซต์ เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ไทยแลนด์ ขีด virtual ขีด expo นะครับเข้าไปที่หน้าเว็บนี้นะครับหน้าเมนูแรกก็คือทางเข้างานนี่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับทางเข้างานนะครับก็จะมีวิดีโอแนะนำตัวงาน Virtual Expo ตรงนี้นะครับจากนั้นในตัวงานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามฮอลล์ใหญ่ๆครับสินค้าและบริการทั้งหมดจะอยู่ในนั้นนะฮะฮอลล์แรกคือ Mobile Hall ครับถ้าเลื่อนเข้ามาในหน้าเว็บนะครับก็จะเห็นว่ามีแบรนด์ดังๆทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ในหน้านี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือหรือแบรนด์ที่ขายสินค้า ไอ ที นะครับมีทุกยี่ห้อเลยนะทั้งผลิตภัณฑ์ของ AIS เองนะครับมือถือนะครับไล่ตามยี่ห้อนะครับ OnePlus Oppo Apple Realme Xiaomi Vivo Samsung ร้านค้าก็มี Jmart iStudio เจ ไอ บี Huawei ที จี Phone เอส พี วี ไอ โอ้โหเรียกว่ามากันครบทุกยี่ห้อเลยนะครับถ้าเราคลิกเข้าไปที่ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งก็จะพาเข้าไปสู่หน้าในการช้อปปิ้งออนไลน์ของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนั้นซึ่งถ้าเป็นการเข้าผ่านหน้าเว็บนะครับก็ปกติแต่ผมยังไม่พาเข้าไปดูฮอที่สองก็มี Food and Lifestyle นะครับเขาก็จะมี Food Hall นะครับแล้วก็ Lifestyle Hall Food Hall นี่จะเป็นเรื่องของอาหารมีอาหารหลักอาหารว่างมีของหวานแล้วก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนบางบัวด้วยแล้วก็ Lifestyle Hall จะเป็นเรื่องของแฟชั่นมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและมีสินค้าอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับในแบบเว็บเนี่ยไม่พาเข้าไปดูนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูเองผมจะพาคุณผู้ชมมาดูงานแบบ วี อาร์ นี่อันนี้ล้ำสุดๆโอ้โห นี่นะฮะทาง AIS ก็ออกแบบเหมือนหน้างานเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมมีแว่น วี อาร์ นะครับก็เลือกกดปุ่มใส่มือถือเข้าไปในแว่น วี อาร์ แล้วก็คลิกเข้าไปว่าเข้าชมงานในรูปแบบมิติใหม่ของ วี อาร์ กดเข้าไปปั๊บคุณผู้ชมจะเจอแบบนี้เลยครับนี่เมื่อเราคลิกเข้าไปในโหมด วี อาร์ นะครับก็จะพาเข้าไปสู่งานเหมือนมีแบบประตูหน้างานแล้วก็แบบพุ่งเข้าไปเลยนะฟ้าบเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นฮอทั้งสามฮอคือมีทั้งแบบ Food Hall นะครับแล้วก็มี Mobile Expo อยู่ตรงนี้โอ้โหนี่ เรียกว่าอลังการมากครับนี่ฮะ เราสามารถเหลียวมองดูได้รอบๆแบบนี้เลย อันดับแรกผมจะพาเข้าไปดูในฮอลล์ที่เป็น mobile hall ก่อน เราก็จะเอาจุดตรงกลางนะฮะ จุดตรงกลางใส่ครับตรงเข้าไปตรงลูกศรนะครับ แล้วเขาก็จะหมุนแวบนี่ แล้วจะพาเราเข้าไปสู่ฮอลล์ที่เรียกว่า mobile hall หรือฮอลล์สินค้า ไอ ที นั่นเอง นี่เห็นไหมฮะ พอมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมสามารถเดินเข้าไปได้นะ เดินเข้าไปใกล้ๆได้นี่ฟึบฟึบเดินเข้าไป แล้วก็เหลียวมองรอบๆตัวครับ นี่เป็นไงครับ จะมีแบรนด์สินค้าดังๆนะครับ ที่เป็นปรากฏเป็นโลโก้ทั้งหมดนี่นะฮะ อยู่ในรอบๆนี้หมดเลย เห็นไหมฮะ อยู่นี่หมดเลย มาหมดเลยนะฮะ โอ้โห เพียบเลยนะครับ อยากจะไปยี่ห้อไหนก็ตรงเข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะ เดินเข้าไปได้ เสร็จแล้วเราสนใจผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนเราก็เข้าไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู iPhone ซะหน่อยไหมอ่าไปดู iPhone อ่าไปดู Apple หน่อย ฟ้าบนี่ชึบนี่เขาก็จะพาเข้ามาสู่หน้าของผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ อยากจะดูอะไรดู Apple Watch แล้วกันนี่ดู Apple Watch ฟ้าบก็จะขึ้นป้ายราคาของ Apple Watch ขึ้นมานะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆได้เห็นไหมฮะนี่ฟ้าบโอ้โหนี่ฮะอยากจะซื้อตัวไหนนะครับ ก็เลือกผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะฮะหรือว่าจะเข้าไปที่ Official Website ก็ได้เพื่อไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแรกเท่านั้นนะครับ วิธีการออกก็มาตรงนี้ครับนี่นะฮะเสร็จแล้วก็ไปแบรนด์อื่นนะครับ อยากจะไปแบรนด์ไหนก็ได้ เดี๋ยวผมลองไปที่ เจ ไอ บี ดูก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวหา เจ ไอ บี ก่อนนะครับนี่สมมุติว่าไม่ใช่มือถือเราไปดูคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ นี่ถอยหลังมานิดนึงฟ้าบนี่ เจ ไอ บี นะครับ ฟึบนี่ครับก็มาหน้าของผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ยี่ห้อต่างๆ ทั่วไปเลยนะครับ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทุกอย่างเลย ให้เลือกช้อปปิ้งอยากจะช้อปปิ้งตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลย เหมือนเราเดินเข้าไปในงานเอ็กซ์โปจริงๆเลยอะแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านแล้วเราก็สามารถช้อปปิ้งได้ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการจริงๆนะ คือยุคนี้ยุคโควิดครับ การเดินไปเจอผู้คนเราต้องรักษาระยะห่าง เอาให้ชัวร์ที่สุดก็คืออยู่ที่บ้านแล้วช้อปปิ้งแบบนี้เลย คือ เอ ไอ เอส ได้มองเห็นเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะทำแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้เลือกถึงแม้ทุกวันนี้จะมีนโยบายผ่อนปลนแล้วใช่ไหมครับ เราอาจจะออกไปช้อปปิ้งไปซื้อของที่ร้านค้าก็ได้ หรือถ้าเราไม่สะดวกไปเราอยากจะปลอดภัย เราก็ช้อปปิ้งอยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ได้ จากนั้นเราจะลองไปดูฮอลล์อื่นๆกันบ้างนะครับ นี่ผมก็จะ exit ออกไปที่ main hall กันก่อนเลยฟ้าบนี่ไป food hall บ้างดีกว่าไหมฮะ food hall ไปดูอาหารกันหน่อยดีกว่าชึบนี่พุ่งเข้าไปเลยครับว้าบนี่โอ้โห เขาจะมีอะไรให้ทานบ้างนะ เราเดินเข้าไปก่อนนะปุ๊บนี่เป็นสีเขียวปุ๊บก็จะมีเมนูอาหารโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะนี่โอ้โหคุณผู้ชมอยากทานอะไรครับ นี่มีของให้เลือกทานจากร้านค้าต่างๆนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่ฮะผมเอาสัญลักษณ์วงกลมตรงกลางเนี่ยไปชี้ตรงไหนเขาก็จะ activate ตรงนั้นขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะลองดูสักอันหนึ่งแม่จ๋าคิทเช่นโอ้โห นะเมนูนี่น่ากินมากๆเลยนะครับนี่เหมือนจะมีมัสมั่นไก่โอ้โหแกงเรียงกุ้งนี่ข้าวไข่ข้นราดพริกกุ้งผัดพริกแม่ ซึ่งตอนที่เราถ่ายอยู่เนี่ยทีมงานเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยสักคนนะครับน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวสนใจก็เอาวงกลมตรงกลางนะฮะที่อยู่ตรงกลางจอนะครับไปชี้ตรงที่ shop ครับเขาก็จะทำการพาเราไปที่หน้า Facebook ของร้านค้าแห่งนั้นนะครับจะไปสั่งซื้อจะไปพูดคุยสอบถามอะไรกันก็ทำได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเปิดช่องทางนะครับเพื่อให้เราช้อปปิ้งหรือว่าสั่งซื้อสินค้าและบริการผ่านทางนี้ได้โดยง่ายนะครับเครื่องดื่มก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องดื่มนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็นแบบ virtual ต้องเดินเข้าไปนิดนึงฟ้าบมาแล้วครับเครื่องดื่มโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยนมมิลิเชียสอันนี้ชื่อร้านนมมิลิเชียสร้านบราวีนี่เป็นร้านชาโอ้โห สวยงามเลยครับนี่ฮะแล้วก็อยากไปไหนก็ตรงเข้าไปที่ shop นั้นได้เลยนะครับไปสั่งซื้อกันได้เลยเรามาดู Lifestyle Hall กันบ้างครับนี่ดูว่ามีอะไรจำหน่ายบ้างนะฮะโอ้ไปเรื่องแฟชั่นก่อนเลยไหมนี่ฟับโอ้โหมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์แฟชั่นมากมายจริงๆนี่ฮะอันนี้อะไรโรลิสโรซิซึม เนี่ยแบรนด์เยอะมากครับเป็นร้อยๆแบรนด์เลยครับคุณอยากจะช้อปปิ้งอะไรก็ดูเอาเลยฮะนี่ฮะนี่อย่าปล่อยภรรยาผมเข้ามาในช็อปนี้เด็ดขาด รับรองหมดเยอะแน่นอนโอ้โห มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยครับมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านด้วยแล้วก็สินค้าอื่นๆเยอะแยะนะครับนี่เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของ Thailand Virtual Expo ที่ทาง เอ ไอ เอส จัดขึ้นนะครับร้านค้าเนี่ยจะมีตอนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับหลายร้อยร้านค้าแต่ถ้าผ่านไปเวลาอีกสักเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับเดี๋ยวจะมีร้านค้าเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว Expo เนี่ยเปิดเรื่อยๆเลยเปิดทุกวันนะฮะเขาจะมีโปรโมชั่นมีอะไรมาสนับสนุนเราอยู่เรื่อยเลยทุกเวลาเลยนะครับในส่วนของหน้าเว็บนะครับเขาจะมีวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับซึ่งจะมีร้านค้าต่างๆนะครับมาจัดรายการสดนะฮะถ่ายทอดสดแนะนำสินค้าพูดคุยแล้วก็มีโปรโมชั่นมานำเสนอนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปในเมนูที่สองที่ชื่อว่าตารางเวลานะครับก็เข้ามาดูได้เลยว่าณเวลานี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ใดหรือว่าแบรนด์ใดยี่ห้อใดเข้ามานำเสนอสินค้าและโปรโมชั่นเมนูที่สามมีสินค้าราคาพิเศษอีกครับซึ่งอันนี้เป็นทั้งของ เอ ไอ เอส เองและของแบรนด์ดังต่างๆมีคูปองส่วนลดด้วยตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทห้าร้อยบาทเป็นส่วนลดที่สามารถใช้ในการช้อปปิ้งนี้ได้เลยแล้วก็มีสินค้าราคาพิเศษในแต่ละวันยกตัวอย่างวันนี้นะครับโอ้โหนี่ iPhone สิบเอ็ด ครับหกสิบสี่กิก หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทอุ้ยถูกนะถูกมากเลยปกติ iPhone สิบเอ็ด นี่เขาต้อง สองหมื่น กว่าเนาะเออ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแพ็คเปิดโปรนะครับแล้วก็มือถือที่อยู่ใน Thailand Virtual Expo ของ เอ ไอ เอส ห้าจี นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเปล่าหรือว่าจะเป็นเครื่องติดแพ็คเปิดแพ็คเปิดเบอร์กับทาง เอ ไอ เอส ก็ได้หรือจะซื้อเครื่องเปล่าแล้วไปใช้กับค่ายไหนก็ได้นะครับทาง เอ ไอ เอส เขาไม่หวงห้ามนะครับเปิดกว้างเลยนะครับอยากให้ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส นะครับก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งที่นี่ได้แถมยังได้สิทธิพิเศษส่วนลดพิเศษโปรโมชั่น เยอะแยะมากมายนะครับ แวะเข้ามาดูกันได้ มีคูปองส่วนลดให้ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับคือ AIS ห้า จี Thailand Virtual Expo เป็น Expo หรือว่ามหกรรมแสดงสินค้ารูปแบบใหม่ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ ที่จัดขึ้นแบบออนไลน์ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ทั้งแบบเว็บไซต์หน้าจอปกติ หรือจะเข้าชมผ่าน วี อาร์ เหมือนคุณเดินเข้าไปชมงานจริงๆนะครับ หมุนได้รอบตัวรอบทิศทางนะครับ แล้วมีผลิตภัณฑ์สินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ไอ ที โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับ ผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินนะครับ ของหวานเครื่องดื่ม มีครบเลย แล้วก็มีแฟชั่น เรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน อุ้ย เรียกว่าสามารถเข้าไปช้อปปิ้งในนี้ได้เหมือนเดินห้างห้างหนึ่ง เหมือนเดินงาน Expo งานหนึ่ง ซึ่งมีสินค้าทุกรูปแบบเลยนะครับ เอ ไอ เอส ทำแบบนี้เพื่อว่าให้คุณผู้ชมปรับชีวิตตัวเองนะครับ เข้าสู่โลกยุคใหม่นะฮะ ในยุคที่เราผ่านจากโควิด สิบเก้า มาแล้วเนี่ย บางที Social Distancing เนี่ยยังคงต้องรักษาต่อไปนะครับ การที่บางคนไม่อยากออกไปไหนมาไหน ไม่อยากจะไปเดินไปข้างนอกไปพบเจอผู้คน แต่อยากจะสามารถช้อปปิ้งซื้อของได้ ก็แวะมาที่นี่ได้ครับ นี่คือแหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ที่อยู่ใจกลางมือคุณ <laughs> ไม่ใช่ใจกลางเมืองนะครับ แหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ใจกลางมือคุณ AIS ห้า จี Thailand Virtual Expo ไปเที่ยวกันครับ
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย AIS Next G เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้